เรามากินมื้อเช้าแบบง่ายๆเนาะ ร้านโจ๊กก๋วยจั๊บ <laughs> ร้านก็จะประมาณนี้ทุกคน
น้ำทะเล
แมทธิวแมทธิวกินข้าวหมูกรอบ
ที่ ผ่าน
พ่อก็กินข้าวหมูกรอบ
นี้เป็นบ่อสุดท้ายเรียกว่าบ่อปรับสภาพค่ะ
เรามากินบ่อยมากสามครั้งแล้วเนี่ยนะ
น้ำในบ่อการธรรมชาติก็คือจะใช้
น้องกินตอนเช้าเลยเหรอไอ้เครื่องดื่มมาลูก
ครับ ว่าจะไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูง
อร่อยไหมพ่อ
Ja.
พ่ออร่อยทุกอย่าง เคี้ยวได้แล้วใช่ไหมตัวเองอ่ะ
ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยนั้น
เออ ของเราไม่ปรุงอ่ะกินอย่างนี้เลย
แรกเรียกว่าบ่อตะกอนเป็นน้ำที่มาจาก
ก๋วยจั๊บจ้ะ
แล้วก็บ้านเรือนในชุมชนในเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะตะกอนที่มากับน้ำเสียนั้นจะตกลงที่ก้นบ่อและน้ำจะไหลลงไปยังบ่อที่สองบ่อที่สามบ่อที่สี่ที่เรียกว่าบ่อสูบค่ะการบำบัดน้ำด้วยการใช้ธรรมชาติ
น่ากินมาก ลองชิมน้ำซุปดู
ผิวน้ำและละลายออกซิเจนลงในน้ำค่ะ อย่างนะคะก็คือจะมีการ
แมทธิวเขาไม่กินกุนเชียงนะลูกแมทธิวไม่กินกุนเชียง
มากเกินไปค่ะ
อันนั้นนะกุนเชียงอะลูก
ปลาอะไรก็ปล่อยได้ใช่ไหมคะ
Ah, det där kan jag smaka lite konstigt.
อ๋อแมทธิวแมทธิวไม่กินนะ กุนเชียง
ขาวปลายี่สกเทศ
Smakar bara.
Ja, men vad är det?
แต่เราก็จะปล่อยปลานิลเพราะว่า
Gris.
Pölsa.
ระดับท้องน้ำจนถึงกลาง
Grisröv.
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามขอให้กินแพลงก์ตอนเยอะๆนะคะ ขอให้โตไว
อ่ะเดี๋ยว
ๆไปครับสนุกไหมครับสนุกไหมครับมากครับสนุกมากครับสนุกตรงไหนบ้างครับสนุกตรงปล่อยปลา ได้ปล่อยปลาประมาณ
กุนเชียงอร่อย ป้าป๋าไม่ชอบเหมือนกันแม่จิ๋วอะไรก็ไม่กินกุนเชียงนะทุกคน
พัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้นะคะไม่ได้มีตัวอย่างแค่การบำบัดน้ำเสียด้วยระบบบ่อบำบัดเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังมีอีกหลาย
อืม เราไม่ปรุงนะเรากินอย่างนี้เลย
ง่ายแล้วก็น่าสนใจมาก
เข้มข้นว่ะเอา ออกหวานนิดนึงก็อร่อยดีกลมกล่อมดี อืม
คู่เราหวานร้อยส่วนคู่นี้หวานสุดเปอร์เซ็นต์แล้วใหม่เจเล่
กาแฟเย็น
ไม่มีน้ำตาลมีสองรสลองเลย แก้ไขที่ลดจุดดำลองไปที่ที่กับยาใหม่
แม่สั่งให้บอกไม่เอา นี่ก็มามองของแม่
Vad bra. Fan också.
สั่งกาแฟเย็นให้บอกไม่เอา แม่บอกว่าอร่อย
Ofta man säger
เสียดาย
Kom
เวลาที่สาม
Mm.
ครีม
Därför att jag beställde. Tack så mycket.
ใจพัฒนาสิ่งแวดล้อมและเตี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
น่ารักมากนะแม่
ใช่ตัวเองบอกว่าตัวเองแม่บอกว่าแม่สั่งกาแฟสองแก้วแม่พูดอย่างนี้เนาะ
Åh, vad god den var.
แม่บอกแม่สั่งกาแฟสองแก้วแล้วก็เดินมาบอกว่าป๊าป๊าจะกินกาแฟไหมเขาบอกไม่เอาเขาว่างี้แม่เลยบอกว่า ถ้างั้นแม่ไปสั่งหนึ่งแก้ว
อืม ดูเขา
เลือกที่จะใช้
Den, den, den igår var ju god.
ของ อร่อย ของอร่อย
Den igår, den igår var ju
โอ้กัดกันอีกแล้ว อืม
Vodka espresso.
อืมใช่
อิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อ เยอะ
Har du betalat?
เยอะบาร์ซีฟรา
Jaha.
เยอะ
Men vi, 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 vi la till mat åt dig.
อ๋อ
Ja, svenskar.
เยอะวิ
Nu öppnar du då.
มันยืนรอ
ทำน้ำลายไปแล้วเสียใจ เนี่ยจะก็ย้อนหลังหรือเหยียบจมไปเลยคือก็ไม่ ขนาดพ่อก็เหยียบเป็นรับหลังเนาะเป็นผู้กับแม่พี่ยังลงเลยได้ กดไล่ก็ต้องไล่ เออดอกมันหยัง
ทิวชอบนั่งรถโดยสารไหม สนุกดีเนาะ
เจ้าที่มีไม่จะมาเด้อเจ้าว่าประมาณแล้วของว่ามันใจแล้วขอเจ้าบาทเต้า
เป็นไงยัง เดินทางนี้ดิลูกมันไม่ร้อนนี่เดินตรงนี้ครับ
Nu känner jag lite glädje här.
มันล่มๆหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปตลาด ตลาดเอ่อ ซอยบัวขาว อุ๊ย อินนลิตกุตัน มันมีล่ม สงสารลูกนี่แหละ เดิน นี่วัดชัย อ๋อ ปกติเรามาเรามาจอดรถในนี้เนาะนี่
สั่งได้เลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
สั่งได้เลย
เจ็ดสิบ
ฮะ รวมกันใช่ไหมคะสี่สิบบาทนะคะ มันทุกสีไหมคะ
คุณค่ะ ปิดนะปิดดีๆไปลูกเดินไหนน้องอ่ะ น้องน่าจะไปแล้ว อ๋อ นู่นพ่อไปพ่อ เปิดตลาดกับหนุ่มๆจ้ะ ได้แล้วได้เสื้อคนละตัว
Och la den ligga här. Vi köper ju papper på Seven hela tiden.
<laughs> ได้แล้วใช่ไหม <laughs> อยากกินไหมอ่ะ <laughs> ปูน่ากินนะ
Ja.
นี่ น่ากินมากอ่ะ
อะไรดีจ๊ะ
โก โกโก แตงโม อ๋ออยากกินไหม เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนไปมันร้อนมากเลย
กินอะไรไหมคะน้ำเก่งน้อยนะคะ
หยองดูอะโวคาโดหยอง น่ากินมากอะ อะโวคาโดอะ ไปเอาน้ำปั่นอะไรก่อนไปร้อน แตงโมปั่นไหมลูก แฮท แตงโมปั่นไหม โอ้ยลูก ลืมกระดาษ
Jo, vill du ha papper?
มีเช็ค อ่ะ ถือถุงถือถุงตรงนี้
Ja, vad menar man?
ไม่รู้เดี๋ยวรอ
Äta eller?
ก่อนได้จ้า
เอาน้องน้องเดินไม่รอเลยอ่ะ
Ja.
Vad du vill?
Jag har köpt hur mycket som helst nu är det typ dyrt. Ja. Jag ska en fot. Jag, jag tar tre.
Fan vad
Jag får en liten blå är lite anime.
แล้วแต่เลยครับ
Alltså, jag tog en elefant.
ตาม ชอบ
Ska jag ta dit två?
ได้ครับ กันเลย
ตัวนี้ให้ราคาเดียวกันนะคะ เป็นร้อยห้าสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ค่ะราคาตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบคิดสามร้อยห้าสิบ
Vad snällt.
โอเคค่ะ
ค่ะก็เป็น ค่ะตัวนี้ เจ็ดร้อย
Jag kan sätta ihop det sen från två delar. Så två fem.
อเล็กเป็นคนจ่ายนะลูก
Eller tre, eller typ alla tre.
บวก
Alla tre fem.
สามร้อยสี่ร้อยห้า สิบ
Eller så? Jag passar
เท่ากับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งพันหนึ่งร้อยพอค่ะลดแล้วลดอีก
หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะ
femtio, femtio kronor eller?
พันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยลูก
หนึ่งร้อย
แม่ค้าลดให้
ค่ะแม่ค้าลดให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> กว่าจะได้เนาะเลือกตั้งนาน <laughs> ไป
Ta din ananas.
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตฝากนะคะ ถ้าเกิดเอ็นขาดเอ็นยืดกลับมาที่ร้านนะคะสองสามปีก็กลับมาได้ฟรีค่ะร้อยฟรี
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Have a nice day
Thank you.
ขอบคุณค่ะคุณค่ะไปได้แหละ
Det här är inte så pratar ni samma då?
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ ไปลูกไป
ตอนนี้ต้องรับตามสตุส
หลับตาแล้วก็เดินเพราะต้องหยองใช้ตังค์เยอะมาก หยองหยองคนเดียวใช้ตังค์เยอะมาก <laughs> อือหือ ไม่อยากกินอ่ะ ไม่อยาก ไป เดิน รู้ กินขนมได้ไหม
ไหนครับ
เอาน้องไปแล้ว
เอา
ตลาดนัดมือสองเนาะทุกคนอันนี้มือสอง เออออกจากตลาดแล้วร้อนมาก ร้อนเหงื่อแตกพลัก เอา อย่างอีก
Jag sa
ของแม่ อยากดูตินอสมูทตี้ เป็นคนอย่างนั้นเลย
Men vi kan inte gå på marknaden, de har inte extra små tror jag.
Men det funkar inte vara.
ฮะ
Nej, det var inte S.
Vi bor det var exakt en sån jag letade efter.
พอดี
En svart t-shirt med
Jo fordi fordi S เอ่อ
Men S är ju M.
S S ได้ว่าได้ liten liten det så
M var ju jättestor.
Nej, det passar.
S, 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 M, R, som fortsätter där. Men M var ju stor. Mm. Jag vet inte hur det är som härligare
อืม
Ja, så varför är kläderna så stora? Jag gillar det. Just people like you. Fat people like you.
โอ้หยองหยองกินหมดไหมลูก
Jag vet inte det här.
บิงชูบิงชูบิงชู
Oh my god.
ค่ะ Ikke fornøyd, vi er ikke ta medlem.
Nej.
Det ser ut at det er synd på deg nå.
Det var det här absolut bilen ni kvar. Nej, min.
มากินไอศกรีมที่สเวนเซ่นเนาะทุกคน มากิน เอ่อพอนั่งโต๊ะปุ๊บก็เอ่อพนักงานมีบัตรสมาชิกไหมคะสมัคร บัตรเอ่อสมัครสมาชิกไหมคะอยู่นั่นแหละเนาะเราก็บอกเราไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะเราแค่มาเที่ยวเฉยๆแล้วเราเออมันกี่มันกี่ร้อยนี่แหละทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้เราก็บอกว่าเราเราไม่เป็นนะเออเราไม่สมัครเนาะไม่เป็นไรเราว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> ตอนที่เขามาเสิร์ฟ จะบอกนะนี่เกิดขึ้นกับตัวตอนที่มาเสิร์ฟอะ พนักงานมันไม่ยิ้มให้เลยทุกคนคือแบบว่ามันวางไว้อย่างเดียวเลยอะเออแล้วเขาก็ไปเขาคงเบื่อแหละนะว่าทำไมเราถึงไม่ทำสมาชิกคือถามหลายรอบมากคือพอมาเสิร์ฟจานแรกพี่จริงๆเหรอพี่ไม่เอาสมาชิกจริงๆเหรอเอ่อถ้าถ้าพี่สมัครสมาชิกตอนนี้คือพี่มีส่วนลดเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือบอกไม่เป็นไรน้องพี่พี่คือนั่งโต๊ะเนี้ย ถามไปสามรอบอะว่าว่าเราจะเอาสมาชิกหรือเปล่าเราบอกไม่เป็นไรน้องเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าค่าสมัครมันกี่ร้อยแหละวันนั้นแต่ว่าเอ่อ ที่เราสั่งมาเนี่ยก็คือแบบว่ามันมันส่วนลดประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละทุกคนจ๋าเราก็บอกไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรก็คือถามสามรอบแล้วนะก็เลยว่าอย่างนี้เออนั่นแหละเขาก็ทำงานของเขาเราก็เข้าใจอะเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าปฏิเสธไปแล้วหนึ่งครั้งก็ไม่ควรถามอีกในความรู้สึกเราอะนะเออ อันนี้
Just det, jag tog det.
อืม Det ser lite ut här.
Ja. Det var såna glas.
Ja.
ของสดสดตลาดนะ ลานโพทุกคน อุ้ยหอยหยอง หอยตัวเบลเลอร์นะหยอง ปลา ตลาดตลาดดูปลาหมึก น่าจะเอาไปลวกจิ้มนะหยอง นะอยากกินไหมดูกุ้งดิลูกดู หยองนี่กุ้ง หยองไม่ดูกุ้งแม่ให้ดูกุ้ง ดูกุ้งฝั่งนี้ ตัวเบลอเลยหยอง วางรองเท้าเปียกอ่ะลูก ถุงเท้า ของแห้ง น่ากิน น่ากินมาก น้องปลาเค็ม โอ้อย่างปลาสดสดเห็นไหมลูก น่ากินทุกอย่างเลยเนาะ อะหยอง เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ลูก ให้แต่มีเงินซื้อ ไปป้าป่าเดิน ฮะ
Han, han där borta, han där. Kra- Eh, hummen, kostar artonhundra. Först han sa, du får niohundra. <laughs> Så.
เหรอ ตลาดลานโพ โอ้ โลโลอยู่ นี่กินข้าวที่มุมอร่อยนาเกลือนะทุกคน โอเค วัชกุด มุมอร่อยนาเกลือ ไปจ้ะ มันเหนื่อยเดินไง
Ja, verkligen.
เหนื่อยเดิน แม่ก็เหนื่อย
Ja.
ดูหน้าค่ะ ดูเมนูเข้ามาในร้านนะมุมอร่อยนาเกลือนะทุกคนก็ จริงๆเราชอบที่เขาชีจันไปกินกับเพื่อนวิกกี้ตอนตอนเอ่ออาทิตย์อาทิตย์แรกที่มาเนาะก็อาหารเขาอร่อยมากเลยเราไปสองสามรอบแล้วตรงนั้นนะเนาะแล้วทีนี้อันนี้เรามารอบที่สองนะ <laughs> ที่นาเกลือเนี่ยเราเดินกันมานะทุกคน Det är också inte Thai.
Jag kommer ihåg det rabbet som fan.
อ่ะอ่ะ
Ja.
ใครเขาเขาทำ
อ๋อไม่น่า
<laughs> เอาไปเลยค่ะ Ingen, ingen person är här, här som service. Ingen. Här för det ser glad ut. Thai, thailändska är kjempe väldigt flink och service, du vet. Glad, smiler, allting. อืม
อาทะเล
เหลืออะไรนะ เหลือกุ้งชุบใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่า
จุดไฟไหมครับ
จุดเลยค่ะ ค่ะ อืม เหลือกุ้งชุบของหยอง โอเค เดี๋ยว นี่ไว้นี่พอ เสร็จแล้วพอค่ะทุกคน
Ja.
มันโฟโฟมีอะ we can speak såna där. อืม เอาเอาอันนี้มาให้น้องฝั่งเนี้ยครับ เอาต้มยำไหมนุ่น Kan vi byta lite โซยา ซอนยา เหลือกุ้งชุบของหยองรอแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้กิน
อืม มีผัดชาเนาะ มียำถั่วพลู มี ผัดกระเฉด มีกุ้งชุบ มีต้มข่า ฮะ โอ้ผักบุ้งโทษที
Ja.
ตักเลยพ่อ
Fan.
อ่ะ
Ska jag ta det också?
ฮะ
Ska jag eller ska jag ta det?
นี่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นเหมือนหน่อไม้
Nej, nej, bara.
ร้านอาหารมุมอร่อยในสาขานาเกลือเนาะทุกคนที่เรามากินเนาะก็ รสชาติอาหารก็อร่อยใช้ได้เนาะแล้วก็ราคาก็ ถ้าใคร ถ้าใครเอ่อเป็นลูกค้าก็จะพอรู้เนาะทุกคนจ๋าก็สำหรับเราก็มีถูกมีแพงจ้ะก็ คละคละกันไปเนาะนั่นแหละก็ อ่าส่วนรสชาติอาหารเราก็ถือว่าเราชอบเนาะเอ่อครั้งแรกที่กินร้านมุมอร่อยเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนจะพาไปกินที่เขาชีจันทร์อันนั้นอาอาหารเขา อร่อยแล้วก็อ่า บรรยากาศดีด้วยเนาะนะตรงเขาชีจันทร์น่ะถ้าใครเคยไปเนาะทุกคนจ๋า วันนั้นเราสั่งเป็นผัดฉ่า อะไรสักอย่างผัดฉ่าทะเล แล้วก็เอ่อยำ โอ้ไม่ใช่ผัดผักบุ้งให้แมทธิวยำถั่วพูต้มข่าแล้วก็เป็น กุ้งชุบแป้งเอออเล็กเขาชอบกินกุ้งชุบแป้งทอดส่วนแมทธิวเขาชอบกิน
เราไปช่วงเย็นๆเนาะไม่ใช่แบบค่ำๆเนาะก็ยังมีโต๊ะว่างอีกเยอะเลยเนาะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงหรือไม่ก็เป็นผัดผักบุ้งน้ำมันหอยเฉยๆ
แล้วสักพักหนึ่งที่เรารออาหารเนี่ยคือ
เขาเขาชอบกิน คือไปร้านอาหารตรงไหนก็ช่างแมทธิวเขาจะชอบสั่งผัดผักบุ้งเนาะทุกคน
ลูกค้าเขาเข้ามาแบบ เยอะมากอะทุกคนเออก็คือคงจะแบบเยอะทุกวันแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็คือ
นั่นแหละก็ เราเดินมา <laughs> แล้วตอนแรกอ่ะเรา
เอ่อราคาอาหารกับอาหารก็ค่อนข้างจะ
เราเดินเดินจะไปกินอ่าจะไปหาซื้ออะไรที่อ่านาเกลือตลาดนาเกลือตอนเย็นน่ะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค ในระดับหนึ่งหมายถึงว่าก็ สำหรับเรามันก็ถือว่าแพงนะ
เออมันต้องไปแกะถุงมันต้องไปหาจานอีกเออไอเราก็เลยแบบว่าก็เดินเตลิดขึ้นไปลานโพ
<laughs> เออแพง
เดินไปดูของสดใช่ไหมทุกคนแล้วก็เตลิดขึ้นมาที่มุมอร่อยเลยก็คือเดินไกลมากจนแบบ ไม่อยากไปกินนะ <laughs> ตอนแรกเนี่ยว่าจะกลับแล้วแต่ว่าเออเอาอีกหน่อยเดินอีกหน่อยนึงนะกว่าจะเออเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคนจ้ะเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปถึงจริงๆพอไปถึงแล้วมันเหนื่อยไงมันเหนื่อยแล้วอารมณ์ประจอยไงทุกคนอารมณ์มาจอยแล้วก็มันหิวด้วยแล้วทีนี้ก็นั่งรออาหารด้วยก็ อ่า เริ่มจะงี่เง่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนก็ประมาณหนึ่งอะนะเพราะมางวดเนี้ยคือเดินเยอะมากเดินจนเอ่อวันแรกสองวันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยยังยังไม่ชินกับการเดินมากขนาดนี้นะทุกคนก็คือแบบ เดินแบบ วันแรกถึงสามวันนี่ยังปวดเท้าปวดอะไรกันอยู่พอเดินเดินไปสักพักหนึ่งเออมันรู้สึกว่ามันมันเดินแล้วมัน มันอยากเดินทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องถ้าไม่จำเป็นต้องใช้รถก็คือต้องเดินกันเดินแล้วมันได้อยู่ดูบรรยากาศข้างๆเดินแล้วมันได้หยุดซื้อเอ่อซื้อผลไม้ข้างถนนเดินแล้วมันได้ดู เอ่อลูกเอ่อลูกชิ้นทอดในรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยอยากจะเดินมากกว่าที่จะนั่งรถแต่ว่าก็มีบ้างที่แบบว่านั่งรถเพราะว่าเอาเอ่อพี่สาวให้รถเอ่อพี่สาวพี่สาวกับลุงให้รถมาใช้ก็เลยปีนี้เราตั้งใจที่จะไม่ใช้รถเพราะว่าเราจะเดินตามที่บอกเพราะว่าถ้าถ้าตั้งใจก็คือจะเอารถของตัวเองน่ะขึ้นมา เนาะก็เราตั้งใจว่าเราจะไม่ใช้รถไงแต่ก็จะแบบใช้รถโดยสารอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเนี่ย มันร้อนเนี่ยทุกคนเออมันร้อนดีแต่ว่าป้ากับลุงน่ะเขาให้รถมาใช้ก็เลยได้ใช้บ้างแล้วส่วนมากก็จะเดินเออเดินเสร็จแล้วทีนี้ก็เหนื่อยไงเหนื่อยแล้วก็กินเยอะกันไงเออพอกินเยอะแล้วก็เดินอีกไงก็เดินไปอยู่อย่างเงี้ยเดินแล้วก็กินกินแล้วก็เดินอยู่นะทุกคนเออเดินหนึ่งเดือนที่เมืองไทยนะเท่ากับเดินหนึ่งปีที่สวีเดนเนาะก็สวีเดนนะอากาศมันหนาวอะทุกคนมันไม่อยากเดินอะนะ ไป อิ่มแล้วกลับบ้าน
Och hur ser det ut som den går?
น่ารัก นี่นี่นี่ นี่ น่ารัก ไป ว่าดะ เกี๊ยว เกี๊ยวโคตรกรอบ ไปเดินทุกคนอิ่มแล้วกลับบ้านเดินไปนะทุกคนเดินไปนู่นถึงต้นโพนู่นแหละ ถึงจะมีถึงตลาดลานโพนู่นแหละถึงจะมีแบบ มีรถแท็กซี่อะ เราก็กินเดินย่อยไปเนาะทุกคนเนาะ เออ บรรยากาศดีอยู่